ลักยิ้มลูกอมสมุนไพรผสมกระชายกลับเข้ามาสู่รายการชีวิตชีวานะคะคราวนี้จะพามาชม ตัวอย่างของบูธผลิตภัณฑ์สินค้าที่ได้รับการสนับสนุนจากทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาติวอชนนั่นเองนะคะซึ่งตอนนี้เราคุยกันเรื่องของธัญ,ญพืชเราก็เลยมาอยู่ที่บร,ริษัทแมมเมาเมดนะคะซึ่งทําเป็นพวกเครื่องดื่มนมจากธัญ,ญพืชเหมือนกันแต่ว่าเป็นนมชิกพีเนี่ยนะคะหรือว่าถั่วลูกไก่เนี่ยซึ่งเขาทําเป็นนมถั่วลูกไก่ขึ้นมาเราอยู่กับคุณเอหรือว่าคุณสิรินยาอัศวะเรืองชายเป็นกรรมการผู้จัดการค่ะสวัสดีค่ะคุณเอเห็นบอกว่าทํานมถั่วลูกไก่ อันนี้มันมันมันคือยังไงนะคะได้ได้ทำลวกกับวชอยังไงบ้างนะคะอ่าคือเริ่มแรกเลยอะค่ะก็คือเราอ่ามีเหตุผลของการที่มาสนใจตรงนี้เพราะว่าลูกชายอ่ะแพ้นมวัวมีเพนพอยของตัวเองใช่แล้วก็คือด้วยความที่เป็นลูกชายแล้วนมถั่วเหลืองก็มีอ่าท็อปปิกเกี่ยวกับฮอร์โมนก็เลยไปเสิร์ชอ่ว่ามันมีคนที่ทำนมถั่วชนิดอื่นหรือเปล่าอ่าที่ไม่ใช่ถั่วเหลืองก็อ่คุยกับสถาบัน น่าจะไปมาแทบกจะทุกมหาลัยแล้วสุดท้ายก็ไปเอ็นอัพที่มาฮิด่ดนค่ะก็ให้อาจารย์คิดคิดค้นสูตรนมให้ถั่วชนิดนี้ค่ะถ้าเกิดว่าเราทำโดยที่เราไม่ทราบมันจะเป็นวุ้นม,มันเป็นมันเป็นเต้าหู้ได้ง่ายมากาคือไม่ต้องเติมอะไรเลยมันสามารถเป็นเต้าหู้ได้เลยเออแล้วมันคือคเป็นเป็นเกาะเป็นก้อนได้เลยง่ายๆ่ายเลยค่ะแล้วก็ด้วยตัวมันเองเนี่ยการที่เราเอามาทำ ทำเองที่บ้านมันจะมีกลิ่นมันเนเหลืองก็จะแย่กว่านั้นอีกแย่กว่าคนเหลืองอีกเหรอคะแย่แย่ประมาณถั่วเขียวอะค่ะพัฒนาสูตรอยู่5ปีจนลูกโตลูกคือเนื่องจากว่าพอจบกับมหาลัยที่สเกลแ l a อะค่ะมันก็จะต้องอเวเวลเป็นสเกลโรงงานออันนั้นก็มาต่ออีก2ปีสูตรจากอาจารย์มหาลัยอะค่ะพอไปโรงงานมันจะ ด้วยเครื่องจักรทุกสิ่งอย่างมันจะต้องปรับมันจะคนละเรื่องกันเลยก็ใช้เวลาอยู่สองปีกับโรงงานค่ะจนออกมาเป็นตัวนี้เลยทานง่ายมากไม่มีกลิ่นทองแล้วใช่ไหมคะไม่มีกลิ่นทองแต่ก็ยังรู้ว่าเป็นธัญพืชแต่นี่มันคือความท้าทายของการทานมธัญพืชมากๆแล้วนี่เห็นมี ทัวเลืองเอ้ยัวชิคพีอย่งอื่นด้วยใช่ไหมคะอ่าคือตอนที่ทำอินฮา์สเกลบ้านนะคะ<า>ก็คือ,อ,อมีมีกากเห,<า>หลือเยอะมากทีนี้กากเนี่ยมันยังมีประโยชน์อยู่<า>เราก็ด้วยความที่แบบก็ถั่วมันแพงอะเนะาะทั่วชิกพีนําเข้ามันก็มีราคา,าก็เลยแบบด้วยความงกของเราเองแล้วก็<า>เอาไปทําเป็นข้าวเกลียบ<า>ก็เลยพัฒนาจาก SME มาเป็นตอนนี้คือพร้อมส่งออกแล้วค่ะโอ้ว่ะก็จะมีทั้งหมดสามอร่อยมากยเยียมมกขอบคุณมากนะคะคุณเองขอบคุณขอให้หายดีมากๆนะคะคุณจรินยาอัศวะเรืองชัยนะคะจากบริษัทแมมเม็ดนั่นเองนะเอาละเดี๋ยวเราไปอีกสักพูดหนึ่งกันแล้วกันนะคะขอบคุณนะคะอร่อยคอะญาตถือไปด้วยแล้วกันนะคะ เอาละค่ะมาที่อีกบูธหนึ่งบูธท,ที่เมื่อสักครู่อาจารย์ลมเอ่ยอ้างเอาไว้เหมือนกัน mm hmm. เกี่ยวกับเรื่องของการนําข้าวไทยมาผลิตออกมาเป็นมอลแล้วก็มาเป็นวัตถุดิบในการผสมอาหารอะไรใดๆมากมายซึ่งจริงแล้วถือว่ามาเป็นการทดแทนการนําเข้าแล้วใช้ผลิตภัณฑ์ข้าวของคนไทยด้วยนะคะเราอยู่กับพี่ต้อยสุวิมลสร้อยทองสุกนะคะซึ่งเป็นที่ปรึกษาของบริษัท ISU Horizon จำกัดนั่นเองนะคะสวัสดีสสดค่ะพี่ต้อยเมื่อสกครู่อาจารย์ลมเล่าให้ฟังเหมือนกันคร่าวๆว่า มอปกติเราจะต้องนําเข้ามา<ช>แล้วก็มันก็มาจากข้าวพวกข้าวบาเล่ข้าวสาลีาซึ่งบ้านเราไม่ได้ปลูกไม่ได้ปลูก<ช>แต่ว่าอยู่ๆก็บอกว่าอาจารย์เล่าฟังวิวเอาข้าวไทยมาทําได้เดี๋ยวพี่ต้อยเล่าให้ฟังหน่อยว่าตอนนี้มันมาถึงจุดไหนแล้วเอาข้าวไทยมาพัฒนาเป็นอะไรอย่างไรบ้างแล้วเนี่ยพอเราผลิตมาแล้วมันเป็นผงแบบนี้ย่ะซึ่งที่อาจารย์บอกก็คือเอาไปแช่น้ํา เอาไปเอาน้ําออกแล้วก็ทําให้แห้งแล้วก็บดเป็นผงใช่ใช่จะเป็นผงมอลเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นในท้องตลาดที่เราเห็นว่ามันก็จะมีผงมอลขายกันเนี่ยค่ะแต่ว่าเป็นของบาเล่เป็นสาลีซึ่งของเราเนี่ยเป็นเป็นผงมอลจากข้าวไทยมันก็มีข้อดีอีกอันหนึ่งก็คือมันไม่มีกูเต้นอ๋อคนไทยกูเตนเนี่ยนี่ไม่กลูเต้นฟรีกูเต้นฟรีจากตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเช่นเอามาทดลองแบบเป็นเครื่องดื่มเนี่ยเราก็เอานี้ไปละลายน้ําได้ง่ายมาก จะสังเกตว่ามันจะหนืดๆคือผงพวกนี้มันจะดูดความชื้นเร็วหอมเลยค่ะจริงๆมันมีโอกาสที่จะพัฒนาต่อได้นะคะว่าอย่างเช่นผงมอสเนี่ยไม่จําเป็นต้องเป็นสีประมาณนี้เราอาจจะทําเฉดให้มันแบบมีกลิ่นไปทางด้านเหมือนโกโก้คาราเมลอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับพยายามใส่แต่งกลิ่นที่เป็นธรรมชาติอื่นๆเข้าไปพูดมองว่าตอนนี้เราพัฒนาถึงขั้นเราดึงโปรตีนออกจากข้าวมาอยู่ในมอสเนี่ยเต็มที่เลยเอาแปลว่าคือทําเป็นผงมอสสกัดเพื่อเป็นเป็นโปรตีนให้ายเว แทนเวไหมไม่ถึงขนาดนั้นเพราะว่าโปรตีนมันจะอยู่แค่ประมาณ5เองเออพราะั้นเขาจะแบบ10กว่าออจะสังเกตว่ามอลเนี่ยความหวานจะครึ่งหนึ่งของน้ำตาลทรายเพราะนั้นมันจะโนันเ<ะ>ถ้าเวลาเขาไปทำพวกเบเกอรี่ทำขนมหรือเนี้ยพวกนี้เขาก็ใส่มอล<ะ>คือเขาไม่ต้องการความหวานเด่นโดด แต่มันนัวถ้าสมัยก่อนเราเทียบก็คือเราใช้น้ำตาลประโณดอะไรอย่างเงี้ใช่ๆประมาณนี้แหละก็แพงอยู่นะน้ำตาลน้ำตาลมะพร้าวนี่ก็แพงเหมือนกันโอ้วิตามินบีเยอะกาบามีโพลิฟินอลมีมาจากกระบวนการที่เราทำการตั้งแต่ process process ทุกอย่างติดตามรายการแล้วจะเห็นได้ว่าเนี่ยมันมีความหวังมากๆเลยนะเราจะมีผลิตภัณฑ์ที่ดีมีมาตรฐานเรียกว่ามี ต้นทุนมาจากงานวิจัยเพราะฉะนั้นคนไทยก็จะสามารถทานอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูงขึ้นปลอดภัยและมาจากวัตถุดิบของคนไทยเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยเดี๋ยวขายกันเมื่อไหร่ดิฉันประชาสัมพันธ์กันอีกทีหนึ่งละกันวันนี้เมดเวลาของรายการาชาวีระะช<า>วิทยาแล้ว <c oughs> นะคะลาท่านผู้ชมกันไปก่อนพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสัปดาห์หน้าเีเลชันขจัดโลหะหนักออกจากร่างกายห้ามพลาดนะคะ